สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ drgreen นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็จะมาแนะนำสินค้าของ drgreen นะคะ วันนี้ที่จะมาแนะนำเนี่ยก็ยังคงเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนนะคะ แล้วก็เข้าหน้าแล้งแล้วนะคะ ปัญหาเรื่องการใช้ไฟเนี่ยก็ต้องมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเด็กปิดเทอมแล้วด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบบ้านอยู่ปลายสายใช่ไหมคะ แล้วก็เจอปัญหาพวกไฟตกนะคะ ไฟเกิน แล้วก็ไฟกระชากนะคะ หรือว่าที่บ้านนะคะ หรือว่าทางธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านพักโฮมสเตย์รีสอร์ทนะคะ ลากสายไกลนะคะ แล้วก็เจอปัญหาเหล่านี้นะคะ การทำงานของเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะทำงานไม่เสถียรนะคะ ไฟตกอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานไม่ได้นะคะ เปิดไม่ติดนะคะ หรือว่าที่หนักสุดเนี่ยก็คือทำให้ อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอร์ตู้เย็นพัดลมทีวีนะคะ หรือว่าปั๊มน้ำเนี่ยเกิดการพังนะคะ แล้วก็เสียหายนะคะ ต้องการที่จะได้ตัวช่วยนะคะ มาช่วยเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ทาง drgreen นะคะก็ต้องเสนอเป็นเครื่องแก้ไฟตกนะคะ อัตโนมัติแท้ 100% นะคะ วันนี้ที่นำมาเนี่ยเดียก็จะมาเสนอเป็นรุ่น V-Guard นะคะ 5 kVA ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะรองรับนะคะ ไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึง 90 โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง 300 โวลต์นะคะ รองรับกระแสเนี่ยได้ถึง 22 แอมป์นะคะ หากติดตั้งเป็นตัวนี้แล้วนะคะ ก็จะสามารถนะคะช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เรื่องปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากเนี่ย อันนี้ก็หมดห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเป็นตัวนี้เนี่ยก็คือจบจริง ๆนะคะ เรื่องปัญหาไฟตกนะคะ ไฟเกินแล้วก็ไฟกระชากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีเป็นรีวิวนะคะ มาให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวนะคะจากลูกค้าทางบ้านนะคะ ที่ส่งมาให้เราดูกันนะคะ กับเครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัตินะคะ รุ่น V-Guard นะคะ 5 kVA นะคะ 5,000 วัตต์ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะใช้กับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะคะ หรือว่าใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าการเกษตรนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องมือช่างนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะ การติดตั้งเนี่ยก็ติดตั้งไม่ยากนะคะ เพราะว่าเรามีเป็นพวกคู่มือนะคะ การใช้งานให้นะคะ แล้วก็มีเป็นแผนภาพนะคะ การเชื่อมต่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูอีกด้วย หากสงสัยตรงไหนเนี่ยก็โทรเข้ามาสอบถาม แล้วก็พูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะสั่งอยากจะซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะทักไลน์นะคะ เข้ามาคุยได้นะคะ ID ไลน์เนี่ยก็จะเป็น @ นะคะ DRGREEN นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0926382366 นะคะ หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะคะ drgreen แก้ไฟตกนะคะ อินเดียแท้นะคะ วัตต์เต็มแอมป์เต็มแน่นอนนะคะ อย่าลืมทักมาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ